เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพามาแนะนำร้านถั่วปั่นเพื่อสุขภาพค่ะ ร้านลุงนัทค่ะ ร้านนี้นะคะใส่ถั่วปั่นได้ เก้า ชนิดเลยค่ะ ร้านนี้ขายอยู่ในโรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ
ได้กี่อย่างอะคะป้า
ปกติแล้วใส่หมดเนี่ย
เก้าอย่างเนี่ยเหรอคะแก้วหนึ่งอ๋อ
มีร้อนมีอุ่นมีเย็น
เย็นแก้วเท่าไหร่อะคะ
จ้ะราคาเดียวกันหมดหรอก
เอา เก้าชนิดเนี่ยเหรอคะ ใช่ไหมคะป้า แก้วหนึ่งเอาเป็นเย็นนะคะหวานน้อย
มีแต่แบงค์ร้อยนะ
เก้าชนิดนี้มันมีอะไรบ้างคะป้า
นี่แหละ มีทุกอย่างถั่ว
ถั่วแดงถั่วดำ ข้าวโพดถั่วเหลือง ถั่วเขียว <laughs> ธัญพืช
ถั่วขาว
ถั่วขาว อืม เนี่ยค่ะ
สวัสดีจ้า ยี่ห้าบาทจ้า ร้อนอุ่นเย็นดีจ้า
เอาร้อน
ร้อนหวานน้อยหรือปกติ
หวานมาก
ชอบหวานเหรอ ใส่ทุกอย่างไหม
ใส่ เอาไอ้ที่กินแล้วร้อนในไม่เอา มีไหม
ร้อนเพิ่มหวาน
วันนี้ไม่มีแปะกล้วยเหรอ
อะไรอะไรกินแล้วร้อนใน
วันนี้ไม่มีแปะกล้วยเหรอ
มีเนี่ย อ๋อได้
อ๋ออ๋อ
ไม่ที่ที่กินแล้วร้อนในไม่เอา
เออ
ไม่มีอยากถั่วกินแล้วร้อนใน
เหรอ
ร้อนเพิ่มหวานร้อน เพิ่มหวาน เพิ่มหวาน
ของหนูหวานน้อยนะ
<laughs> ขอบคุณจ้า
แต่ป้าขายที่นี่ประจำใช่ไหมคะ
จ้าอ่ะหนูว่าลูกอ่ะขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยหนูถามย้ำว่าเก้าอย่างใช่ไหมดูอย่างหนึ่ง เพราะปกติต้องมีห้าอย่างนะ
ใช่ค่ะ หนูเคยทำแต่ห้าอย่าง ที่นี่เก้าอย่าง
ก็มันมีประโยชน์ทั้งนั้นก็เลยใส่เยอะๆเลย
ขอบคุณค่ะ
เออ
ร้านป้าเปิดกี่โมงอะคะ
น้ำหวานนี่ใส่น้ำตาลหรือใส่อะไร
ตีห้าครึ่งก็เปิดแล้วลูก
อ๋อ ถึงกี่โมงอะคะป้า
เนี่ยเดี๋ยวว่าบ่ายก็เลยว่าถั่วจะหมดแล้วมั้งลูก
น้ำหวานน่ะ
อ๋อ เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมคะ
ใส่น้ำตาลทรายหรือใส่
อยู่ตาม
ขอบคุณ
นะ
ราชการนะลูก
อ๋อ ขอบคุณค่ะป้า
อะไร
มีน้ำแข็งแก้วก็จะเล็กกว่า
อ๋อค่ะ
ที่ใส่น้ำแข็ง
อันนี้แบบอุ่น เออ
ร้อน
ขอแบบร้อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถั่วปั่น เก้า อย่างแบบเย็นหวานน้อย ตุ๊กดื่มแล้วนะคะ รสชาติโอเคเลยค่ะ อร่อยดีแถมมีประโยชน์ด้วยนะคะ